สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขายที่ดินหนึ่งไร่ ลำลูกกาคลองเจ็ด ที่บริเวณนี้นะครับ ที่ดินถมแล้วนะ ถนนเป็นถนนดินนะ เข้ามาจากปากซอยนะ สามร้อยเมตรนะ สภาพตามระหว่างถนนนี่กว้าง แปด เมตรนะ แต่สภาพจริงเนี่ยถนนมันกว้าง สิบสอง เมตร รวมลำรางสาธารณะไปด้วยนะครับ รถเดินทางสะดวกนะ รถสิบล้ออะไรเข้าได้นะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านทำโกดังนะ จากสามแยกธัญญะไปนครนายกนี่ก็ประมาณ สอง กิโลนะครับ เนี่ยบริเวณที่ดินเนี่ยที่ถมแล้วนะครับนะราคา ราคาไม่แพงครับ ราคาประเมินของกรมที่ดินอยู่ที่ สองล้านสาม วันนี้เราจะมาขายในราคา สองล้านบาทนะ ท่านใดสนใจแนะนำนะ เรามีค่าแนะนำให้นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หกสองหก สามหกสามห้า นะครับ